ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของ การล้างรถไฟฟ้านะครับ มีหลายท่านถามเข้ามามากมายว่ารถไฟฟ้าเนี่ยมันล้างได้ไหม มันโดนน้ำได้ไหม มันจะช็อตไหม ไฟจะไหม้ไหม วันนี้ผมจะมาทำคลิปให้ดูว่าการล้างรถไฟฟ้าน่ะมันทำได้ครับ ทำได้ปกติทั่วไปเหมือนล้างรถน้ำมันเลย เดี๋ยววันนี้ผมจะมาลองสาธิตให้ดู หลักการง่ายๆของการรถไฟฟ้านะฮะ ของการล้างก็คือ หลักการ เตรียมตัวเตรียมใจไว้ก่อนเลยหนึ่งเลยครับ เรา มาปิดเบรกเกอร์ให้เรียบร้อยครับ ปิดเบรกเกอร์ตัดไฟทั้งระบบครับ นะครับเนี่ยผมทำการปิดเบรกเกอร์ละ ปิดเบาะให้เรียบร้อยครับ อ่ะผมก็จะทำการ ฉีดน้ำครับ เดี๋ยวดูเดี๋ยวผมจะฉีดน้ำให้ดูนะครับว่า ผมฉีดจริงล้างจริงนะฮะ ดูกันเลย แต่ข้อสำคัญหลักๆเลยอย่าใช้เครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงนะครับเพราะน้ำมันแรงมาก เราฉีดน้ำสายยางน้ำทั่วๆไปเนี่ยโอเคครับ ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรไม่มีเลยแหละเพราะผมล้างผมประจำ อาทิตย์หนึ่งผมล้างสองสามครั้งครับ นะครับผมก็ฉีดน้ำปกติเนี่ย นะครับไม่มีปัญหาครับ ผมล้างผมปกติอย่างเงี้ยประจำครับ เนี่ยล้างได้ครับผมฉีดทุกซอกทุกมุม เราปิดเบรกเกอร์แล้วครับเราไม่ต้องกลัวแล้ว น้ำมัน ไม่สามารถเข้าไป ทำปฏิกิริยากับไฟเราได้ครับ เนี่ยครับเนี่ยผมฉีดน้ำ ทั้งคันละ ต่อไปเนี่ยผมก็จะทำการ ซักล้างมัน ล้างมันให้เรียบร้อยเนี่ยผมก็ทำ นี่ครับ ล้างปกติเลยครับผมล้างผมอย่างเงี้ย อาทิตย์หนึ่งผมล้างสองสามครั้งนะครับ เนี่ยพอเลอะหน่อยผมก็ล้างละ ผมยืนยันอีกหนึ่งเสียงครับว่า ล้างได้จริงครับโดนน้ำได้ครับ อย่าไปกลัวอย่าไปวิตกกังวลอะไรมากมายครับ นะครับ ผมลองทดสอบให้แล้วผมล้างจริง นะครับผมล้างจริงล้างประจำด้วย ก็ตั้งแต่ใช้มาก็ยังไม่มีปัญหาอะไรนะครับ นะครับ เอาเป็นว่าสรุปกันเลยนะครับว่า มันล้างได้จริงครับมันโดนน้ำได้ครับรถไฟฟ้าไม่ต้องกลัวนะครับไม่ต้องกลัว เชื่อผมเถอะมันล้างได้ นะครับ ขัดสีฉวีวรรณ ทุกซอกทุกซอยทุกมุมนะครับ เอาเป็นว่านะครับสรุปกันไปเลยว่า มันล้างได้ครับ นี่ครับมันล้างได้ครับ ไม่ต้องกลัวครับ บางคนกลัวไม่กล้าล้างครับ นี่ครับ ล้างเลยครับไม่มีปัญหาครับ ที่สำคัญหลักๆเลยคือหนึ่งคุณต้องปิดเบรกเกอร์ให้เรียบร้อยนะครับ นะครับ และสองห้ามเด็ดขาดเลยการใช้เครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงนะครับ ห้ามเด็ดขาดเลยนะครับสองข้อหลักๆใหญ่ๆเลยก็มีหนึ่งเบรกเกอร์สองเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูง แรงดันสูงนะครับ เบรกเกอร์ต้องปิดให้เรียบร้อยเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงโอ้ยพูดยากวะ เครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงพยายามหลีกเลี่ยงนะครับ พยายามไม่ใช้ นะครับ เนี่ยครับ เนี่ยผมล้าง เนี่ยขัดเข้าไปขัดรอบคันเลย ไม่มีปัญหาครับ เนี่ยครับ ล้างขนาดนี้แล้ว ไม่ต้องกลัวครับ ผมล้างมา สองเดือนแล้วครับ <laughs> ตั้งแต่ใช้รถมาได้รถมา มันก็ยังไม่มีปัญหาอะไรนะครับนะครับ ผมล้างมาสองเดือนแล้วครับ ล้างเสร็จแล้วเอามาฉีดน้ำต่อเห็นไหมครับ นี่ครับ แค่นี้ก็สะอาดครับ ล้างได้ครับ ขับรถลุยฝนได้ครับ ผมก็ลุยผมประจำนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ฉีดครับฉีดเข้าไป แรงดันของน้ำประปาก็ไม่ได้แรงมากเท่าไหร่ นะครับก็โอเคพอดีพอดี แต่เน้นย้ำเลยนะครับอย่านะครับอย่าใช้เครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงเด็ดขาดเพราะน้ำมันแรงมาก อาจจะมีผลกระทบ กับตัวรถและระบบไฟได้นะครับ ปิดเบรกเกอร์ทุกครั้งที่ล้าง ล้างเสร็จเช็ดให้แห้งแล้วค่อยเปิดเบรกเกอร์แล้วลอง test ดู นะครับล้างเสร็จเช็ดให้แห้ง ทุกซอกทุกมุมทุกส่วนแล้วค่อยเปิดเบรกเกอร์นะครับ นะครับอ่า เนี่ยผมล้างเสร็จแล้วเนี่ย เสร็จแล้วผมล้างปกติเลยฉีดน้ำปกติเลยล้างเสร็จแล้ว นะครับ สรุปวันนี้นะครับคือ ผมมาล้างรถให้ ให้ดูกันว่ามันล้างได้จริง เพราะมีถามเข้ามาเยอะมันล้างได้จริง สำหรับวันนี้สวัสดีครับ